วิธีแกะฝาหลัง Samsung Galaxy A04 ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง เช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนชุดก้นชาร์จ โดยซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เริ่มด้วยถอดถาดซิมและเมมโมรีออกก่อนครับ วิธีแกะฝาหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบฝาหลัง ให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่ายครับ และพยายามค่อยๆงัดมุมขอบทีละนิดนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง เพราะออกแรงแกะด้วยครับ ใช้ไขควง4แฉกไขน็อตกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดด้านบน และชุดชาร์จด้านล่างออกทั้งหมดครับ แกะกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดเครื่องด้านบน และชุดชาร์จด้านล่างออกครับ หากแกะออกยากนะครับ ให้ใช้เหล็กแบนหรือแหนบช่วยแกะครับ จบขั้นตอนการแกะฝาหลังครับ วิธีขั้นตอนการประกอบเครื่องคืน Samsung Galaxy A04 ควรตรวจเช็คใส่ขั้วซ็อกเก็ตต่างๆ ว่าเข้าล็อกดีแล้วหรือยัง ใส่กรอบที่ล็อกตัวบอร์ดชาร์จด้านล่าง และบอร์ดเครื่องด้านบนกลับคืนตามเดิมครับ หากใส่กรอบที่ล็อกตัวบอร์ดเครื่องด้านบนไม่ลงล็อกนะครับ ถ้านูนให้แกะใส่ใหม่เลยนะครับ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลย แก้ไขโดยการขยับตัวบอร์ดเครื่องใหม่ให้ลงล็อกก่อน แล้วค่อยใส่กรอบที่ล็อกอีกครั้งครับ ใช้ไขควง4แฉกไขน็อตกรอบที่ล็อกตัวบอร์ดชาร์จด้านล่าง และบอร์ดเครื่องด้านบนกลับคืนตามเดิมทั้งหมดครับ ประกอบฝาหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆกดฝาหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากนูนให้แกะใส่ใหม่นะครับ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลย ใส่ถาดซิมกลับคืนตามเดิมครับ จบวิธีขั้นตอนการแกะฝาหลัง Samsung Galaxy A04 ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง หรือซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เช่นเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือเปลี่ยนชุดชาร์จ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องTOR ZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ